คำปฏิญาณสำหรับการบำบัดรักษาทั่วๆ ไป เหนือทุกหิ้งบูชาแห่งความรู้สึก ความคิด และความมุ่งมั่น พระองค์ทรงสถิต พระองค์ทรงสถิต พระองค์คือความรู้สึก เจตจำนง และความคิดทั้งหลาย พระองค์ทรงนำทางมันไป ไม่ว่าที่ไหน ขอมันจงตามพระองค์ไป ขอให้มันเป็นดั่งเช่นพระองค์ ในอารามแห่งจิตมีแสงปรากฏ แสงศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ลูกแลไม่เห็นมาก่อน บัดนี้เห็นองค์อยู่ในอาราม อารามสว่างไสว สรรสร้างอย่างสมบูรณ์ ลูกหลับฝันไปว่าอารามพังทลายโศกาอาดูร ด้วยกลัวกังวล อวิชชาท่วมท้น จนฝันไปว่าอารามทลายโศกาอาดูร ด้วยกลัวกังวล อวิชชาท้นทวีคูณ พระองค์ทรงปลุก พระองค์ทรงปลุกลูกตื่นจากฝัน เห็นอารามอันงดงามสมบูรณ์ เห็นอารามอันงดงามสมบูรณ์ ลูกปรารถนาจะบูชาพระองค์ ลูกปรารถนาจะบูชาพระองค์ ในห้องหัวใจ ในดาราราย ในเซลล์ร่างกาย ลูกรักพระองค์ อิเล็กตรอนซ่อนเร้น ลูกเล่นกับพระองค์ ลูกปรารถนาจะบูชาพระองค์ ในกายกายา ในดวงดารา ทั้งเนบิวลาและละอองดาว พระองค์สถิตอยู่ทุกที่ทุกแห่งหน ลูกนี้ขอบูชาพระองค์ เจตจำนงแห่งสวรรค์ของพระองค์ ซึ่งตรงกับเจตจำนงของลูก ส่องแสงสว่าง ส่องแสงสว่าง ในตัวลูก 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 ลูกจะปรารถนา ลูกจะทุ่มเทจิตใจ ลูกจะทำงานบากบั่น ลูกจะฝึกฝน ไม่ชักพาด้วยอัตตาตน แต่ทูลขอพระองค์ให้ทรงชักนำ ให้ทรงชักนำ ให้ทรงชักนำ ลูกจะทำงาน ทุ่มเทจิตใจ มุ่งมั่นให้บรรลุ แต่โปรดทรงบรรจุความตั้งใจของลูกด้วยพระประสงค์ ด้วยเจตจำนงของพระองค์เอง ด้วยเจตจำนงของพระองค์เอง ขอให้พวกเราเป็นบุตรเล็กๆ ของพระบิดา เช่นเดียวกับที่ทรงมีอยู่แล้วในอาณาจักร ความรักของพระองค์ในตัวพวกเรานั้นสมบูรณ์พร้อม เมื่อพระองค์สุขสบาย พวกเราย่อมเป็นเช่นกัน เรามีสุขภาพดี ทั้งกายและจิต มิได้ผิดไปจากพระองค์ มิได้ผิดไปจากพระองค์ พระองค์ทรงสมบูรณ์พร้อม พวกเราคือบุตรของพระองค์ พระองค์สถิตอยู่ทุกแห่งหน ไม่ว่าจะสถิตอยู่ ณ ที่ใด ที่นั้นไซร้มีแต่สมบูรณ์พร้อม ทรงสถิตอยู่เหนือแท่นบูชาแห่งเซลล์ สถิตอยู่ในทุกเซลล์ในร่างกายของลูก เซลล์ทั้งหมดอยู่ในสภาพดี มีความสมบูรณ์พร้อม เซลล์ทั้งหมดอยู่ในสภาพดี มีความสมบูรณ์พร้อม โปรดทรงทำให้ลูกรู้สึกว่าพระองค์สถิตอยู่ ณ ที่นั้น ในทุกสิ่ง ในทุกสิ่ง โปรดทรงทำให้ลูกรู้สึกว่าพระองค์สถิตอยู่ ณ ที่นั้น ในแต่ละเซลล์และทุกเซลล์ ในแต่ละเซลล์และทุกเซลล์ พระผู้เป็นชีวิตของลูก พระองค์อยู่ในสภาพดีพร้อม ทรงสถิตอยู่ทุกหนแห่ง ในหัวใจ ในสมอง ในดวงตา ในใบหน้า ในแขนขา และทุกสิ่งของลูก พระองค์ทรงขยับเท้าของลูก มันอยู่ในสภาพดีพร้อม มันอยู่ในสภาพดีพร้อม น่องและขาของลูก ทุกอย่างอยู่ในสภาพดี ทุกอย่างอยู่ในสภาพดี เพราะมีพระองค์อยู่ที่นั่น พระองค์ทรงจับขาลูกไว้มั่น ด้วยหวั่นว่าลูกจะล้ม ด้วยหวั่นว่าลูกจะล้ม ทุกอย่างอยู่ในสภาพดี ทุกอย่างอยู่ในสภาพดี เพราะมีพระองค์อยู่ที่นั่น ทุกอย่างอยู่ในสภาพดี เพราะมีพระองค์อยู่ที่นั่น พระองค์สถิตอยู่ในลำคอของลูก เมือก มูก ช่องท้อง ล้วนส่องแสงแวววาว ด้วยพระองค์ ทุกอย่างอยู่ในสภาพดี เพราะมีพระองค์อยู่ที่นั้น พระองค์ทรงส่องประกายอยู่ในกระดูกสันหลัง มันอยู่ในสภาพดี มันอยู่ในสภาพดี พระองค์ไหลผ่านไปในเส้นประสาท มันอยู่ในสภาพดี มันอยู่ในสภาพดี ลูกมีพระองค์อยู่ในหลอดโลหิตดำและในเส้นเลือดแดง พระองค์ไหลกระเพื่อมอยู่ พระองค์ไหลกระเพื่อมอยู่ มันอยู่ในสภาพดี มันอยู่ในสภาพดี พระองค์คือไฟในท้อง พระองค์คือไฟในลำไส้ ทั้งหมดอยู่ในสภาพดี ทั้งหมดอยู่ในสภาพดี ขณะที่พระองค์เป็นของลูก ลูกก็เป็นของพระองค์ดุจกัน พระองค์นั้นทรงสมบูรณ์พร้อม พระองค์คือตัวลูก พระองค์คือตัวลูก พระองค์คือสมอง มันส่องแสงแวววาว มันอยู่ในสภาพดี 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 ขอให้ความคิดฟุ้งซ่านของลูกจงไหลลอยไปอย่างเสรี ขอให้ความคิดฟุ้งซ่านของลูกจงไหลลอยไปอย่างเสรี ลูกป่วยเมื่อลูกคิดว่าป่วย ลูกแข็งแรงดีเมื่อลูกคิดเช่นนั้น ทุกชั่วโมง ทุกวัน ในกาย ใจ และในทุกๆทาง ลูกอยู่ในสภาพดี ลูกสบายดี ลูกอยู่ในสภาพดี ลูกสบายดี ลูกฝันว่าในความฝันนั้น ลูกป่วยไข้ ลูกตื่นและหัวเราะ เพื่อพบว่ามันคงมีหยาดน้ำตาค้างคา แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข มิใช่เศร้าเสียใจ ที่พบว่าตัวเองป่วยไข้แต่เพียงในความฝัน เพราะลูกนั้นอยู่ในสภาพดี ลูกอยู่ในสภาพดี โปรดทรงทำให้ลูกรู้สึกถึงความซาบซ่าน ล้ำลึกด้วยรักของพระองค์ ถึงความซาบซ่าน ล้ำลึกด้วยรักของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระบิดา ลูกเป็นบุตรของพระองค์ จะดีหรือร้าย ลูกนั้นไซร้คือบุตรของพระองค์ โปรดทรงทำให้ลูกรู้สึกซาบซ่านในสุขภาพดีของพระองค์ โปรดทรงทำให้ลูกรู้สึกได้ถึงความมุ่งมั่นแห่งปัญญาของพระองค์ โปรดทรงทำให้ลูกรู้สึกได้ถึงความมุ่งมั่นแห่งปัญญาของพระองค์